คนเรามันมีเฮงกับซวยนะ
เมื่อถึง นาที สุดท้าย ขอเอาเลือดระบาย บันทึก เก็บความสะอื้น นั่งสะอึก เก็บความรู้สึกตัวเอง
กัดนิ้ว
ข้าขอเอาเลือด สดสด น้องค่อยๆจด อักษร
กัดนิ้วเป็นเด็กไปเลยนะ
เขียนแทนคำอวยพร แทนบทกลอนเสียงเพลง ขอลาด้วย พระประมุข ขอลาลูก ลาเมีย ลาความดี ความเสีย ต้องยอมให้เขาเขี่ยลงเข่ง ลาน้องพี่ที่พัก ทั้งอาณาจักร ยุทธภพ ขอลาเพื่อนรัก นักรบ ข้าขอสยบ ยำเยง ลาคดช้าง พาชี ที่เด่นเคยขี่เคยขับ ทั้งดาบทวน คู่ทัพ จงไปอยู่กับ คนเก่ง พอจบหนังสือ มือก็สั่น เสียงฟ้า มันลั่นประหลาด
เปี้ยง
พระองค์ท่าน
เปี้ยง
ใจเย็นก่อนพระเจ้าค่ะ
สามเปี้ยงแล้วเนี่ย
ทุกอย่างมีทางแก้พระองค์ท่าน
พอจบหนังสือ มือก็สั่น
นกแสกนกแสก
เสียงฟ้าก็ลั่นประหลาด
เกรุ่นเก่าๆไม่รู้เรื่อง
ทั้งหูตาม ฟ้าฟาด
ไม่รอดแล้ว
สมองประสาทหมุนเคว้ง แล้วจึงชัก ดาบเชือด
พระองค์ท่าน พระองค์
เฮ้ยไปตามหมอหลวงมาแล้ว ไปตามหมอหลวง ไปเด้อหมอมาดูลิเกหมดไอ้ควาย
หมอมันก็นั่งอยู่นี่เห็นป่ะ
เออ มึงเรียกจะตายแล้ว เดี๋ยวเข้าไปค้ำคอกันแน่
แล้วจึงชักดาบเชือด
ไม่รอดแล้ว
จนสายเลือด กระฉูด วิญญาณน้อย ค่อยลอยหลุด เห็นยมมาทูตตามเลข ขอปิดฉาก นักรบ เหมือนเพลงที่จบ บรรเลง
เฮ้ยเด่นชัยเขาเป็นโคตรพ่อโคตรแม่อะไรแค่ชำนาญวะเนี่ย มันถึงได้เสียใจอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเหรอ
ร้องอะไรขนาดนั้นเลย
เออ
ทำไมมึงไม่ฆ่ากูอีกคนล่ะ
เอาซะดีมั้ยเนี่ย
ข้ายอมแพ้พวกเจ้าแล้ว ชีวิตข้าขอบอกกับเจ้าสักนิดหนึ่ง เว้นชีวิต รัชทายาทลูกของข้าด้วย และพระราชธิดา ทหาร
พี่ยงค่ะ ทำใจดีๆหม่อมฉันจะพาไปหน่วยเสนารักษ์ มึงไปตามหมอหลวงมาดิ
ให้สัญญา บุคคลอื่นคงไม่เกี่ยว
อาจารย์จะตายแล้วตามก่อน
ตามหลักตายไม่น่าใช้ตังค์เลยเนี่ย อ๋อ
ถ้าท่านตายไปแล้วเราจะซื้อถุงเท้าแบบยาวส่งไปให้
เอกลักษณ์เขา
เฮ้ยเทพบัญชานั่นเด่นนะครูเรานะ
นี่ข้าวเหนียวนี่น่าจะกิน กลัวแม่หิวไง
เอาไปซะแล้วฟรีๆเลยพัน
ข้าขอฝาก
แล้วกำซะแน่นเลย
ลูกของข้าด้วย เจ้าจงไปบอก
แล้วนั่งอย่างนี้นะเดี๋ยวเนี่ยล้วงเอาข้าวเหนียว
ลูกของข้า อย่าได้คิดแข็งข้อต่อศักดาและผาเมือง ชีวิตนี้ ข้าไม่สามารถกลับไปดู พี่น้องของข้าได้อีกแล้ว ผม
เฮ้ย ไปแล้ว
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 ไปนับค่าตั๋วแล้ว
ไปแล้ว
นายท่าน
ต้องตายทำไมได้รางวัล
นายท่านจบชีวิตอย่างสมศักดิ์ศรี เร่งนำพระศพของนายท่านเข้าสู่เมืองหลวงเถิด
เทพบัญชา สีแดงไม่ทำงานมา
มาทั้งหมดก็มีพี่ดูลิเกเป็นอยู่คนเดียว
ผาเมือง เราทำศึกสงครามมานับไม่ถ้วน มีแต่ชัยชนะ สักวันหนึ่ง เราอาจจะพบกับความพ่ายแพ้ก็ได้ กลับไปครั้งนี้ เราจะขอเลื่อนตำแหน่งจากองค์มหาราชเจ้า เป็นสอชท่าน
โอ้ แล้วก็ขอแต่
ทำทันทีเถิดสม
ขอตำแหน่งแต่ละอย่างน่ากลัวทั้งนั้น
ท่านเข้าสู่เมืองหลวง นำสิ่งสำคัญ มาเป็นตัวประกัน ข้าจะเดินทางกลับบอกกับมหาราชเจ้าว่าเรามีชัยชนะ
เฮ้ย ไอ้บ้า ระวังไว้นะ จะสู้ไอ้ชำนาญไม่ได้นะวันนี้
เออ